สวัสดีค่ะ ร้านลำโพงเครื่องเสียงลำลูกกาคลอง5นะคะ วันนี้จะพามาอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ค่ะ หลังปีใหม่นะคะ หลังปีใหม่มาดูกันค่ะ ว่าตอนนี้สินค้าของเรามีอะไรกันบ้างนะคะ เฮียสวัสดีค่ะ แนะนำสินค้าให้ลูกค้าดูหน่อยค่ะว่าอันไหนเข้าใหม่บ้างคะเฮีย
ครับ อันนี้มี ตัวนี้ B&W C CM5
อ่ะค่ะ
CM5 ครับตัวนี้ CM5 สวยเสียงดี ออกห้างก็จะ50-60,000นะฮะเกือบ60,000
สภาพ อ่าฮะ ออกใหม่ประมาณ5-6 หมื่นใช่ไหมคะรุ่นนี้
ครับ ใช่ CM5
ค่ะ
อันนี้เป็น601
มาค่ะ
ST 601 ST ครับ ดอก 6 นิ้ว ผลิตที่อังกฤษ ตัวนี้เสียงดีครับ
โอเค bookshelf นะ
สภาพ 100%เลยไม่มีตำหนิอะไรเลย
ค่ะใครที่หา bookshelf อยู่นะคะ
ตัวนี้จะเป็น685 685 ตัวนี้สภาพสวยมากครับ
สวยทุกตัว
สวยทุกตัวครับ
ค่ะ
ตัวนี้ผลิตที่อังกฤษ ดอก 6 นิ้ว
ดอก6 นิ้วเหมือนกันใช่ไหมคะ
ตัวนี้เข้ามา
โอเค bookshelf เนาะ
ของเพิ่งเข้ามา
ค่ะ มามีตัวไหนบ้างอีกคะเนี่ย
ก็มี นี่ก็มีโบ๊ทยอดนิยมนะครับ
ยอดนิยมค่ะ
แล้วก็นี่อีแลกครับอีแลก ก็เสียงดี
นี่แหละคู่นี้เข้ามาใหม่นะคะ
เข้ามาใหม่ เสียงดี นี่พวกนี้ผลิตที่เยอรมัน
โอเค
นี่เสียงเยอรมัน
ค่ะ
ดอก 6 นิ้วครึ่ง
ตัวต่อมาตัวนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นพก
พวกตัวนี้ไม่มีหน้ากากใช่ไหมคะเฮีย
ไม่มีหน้ากากครับ A7 ทุก A7
ค่ะ
ไม่มีหน้ากากเสียงดีแต่ขายถูก
โอเคเสียงดีขายถูกค่ะ
นี่ก็ Infinity ตัวนี้จะเป็นหน้ากากเหล็กครับตัวนี้เสียงดีมากเลย
Infinity ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ
หน้ากากเหล็ก โอ้สวยครับ ตัวนี้สวย
โอเคค่ะ ตัวต่อมาค่ะเฮีย
นี่เป็นจาโม่ เดนมาร์ก
ชาโมเดนมาร์กนะคะ
เสียงดีครับ สวยครับสวย แล้วก็มีซับวูเฟอร์8 นิ้วตรงข้างๆน่าจะ
อ๋อมีซับในตัวนะคะเฮีย ซับอยู่ข้างในนะคะ
ตรงข้างๆเนี่ยเป็นซับ8 นิ้ว
มองไม่เห็นลูกค้าคงน่าจะรู้แหละถ้ารุ่นนี้
รุ่นนี้
ค่ะ
แล้วก็จะมี JBL
JBL
ตัวนี้ ก็เสียงดีแล้วก็มีคลิป
คลิปค่ะ
ของอังกฤษ อเมริกา
อันนี้อะไรคะ อันนี้ก็พกใช่ไหมคะ
อันนี้ของพก
พก พก
ตัวนี้เหมาะฟังเพลงแล้วก็จะมีตัวนี้เคป
ค่ะ
ครับตัวนี้ก็ ดอก8 นิ้ว2ตัว เสียงดีครับตัวนี้วินเทจ ตัวนี้วินเทจนะครับ เป็นรุ่นเก่านี่ผลิตที่อังกฤษ
มาลองฟังเสียงได้นะคะที่ร้านเราค่ะร้านเราเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะลูกค้าใหม่ที่มาไม่ถูกก็ร้านเราก็เลยบิ๊กซีลำลูกกาคลอง5มาประมาณกี่เมตรนะคะเฮีย
300 เมตร
300 เมตรติดกับหมู่บ้านวราบดินทร์เลยค่ะ
แล้วก็จะมีรุ่นนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น
คือก็โทรมาสอบถามเฮียได้นะคะที่ 0897806126 ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นชุดของ F เหมือนกัน ชุดใหญ่
วันนี้เป็นชุดใหญ่เลยนะคะ
ชุดโฮมได้
คือไปทำเป็น home theater ได้ใช่ไหมคะเฮีย
ตัวนี้ Q500
มี sub ด้วยไหมคะชุดนี้ไม่มี sub ใช่ไหม
ตัวนี้ซับใส่ยี่ห้ออื่นได้
อ๋อเราสามารถจับ
คือซับแมกเนตของบอสตัน
sub ตัวอื่นใส่ได้นะคะ
มันจะเสียงดีนะ
ตัวนี้รับประกันเสียง
สุดยอดนี่
ค่ะ
งานอังกฤษนะ
ตัวนี้งานอังกฤษใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เก็บ เสียงดี
ตอนนี้เครื่องเสียงของรถยนต์ออทิสไหม
ฮะ ออติส ไม่มี
ส่วน sub นะคะ sub ของเราตอนนี้ เข้ามาเรื่อยๆค่ะตอนนี้ก็จะมีอยู่แค่2ตัว2หรือ3
เครื่องเสียงรถยนต์ไม่มี
3ตัวใช่ไหมคะตอนนี้เฮีย sub มีรุ่นไหนบ้างคะตอนนี้
มีของแมกเนตครับ
ค่ะแมกเนต
ของแมกเนตและ10 นิ้วแล้วก็ของบอสตัน
ของบอสตันอีกตัวกำลังมาคืออะไรคะเฮีย
ครับ คลิป
คลิปใช่ไหมคะ
JBL Yamaha
คลิป JBL Yamaha ค่ะ
ครับของกำลังจะเข้า
ของกำลังจะเข้ามานะคะถ้าใครมองหาซับอยู่นะคะ
แล้วก็มีเครื่องเสียงพวกนี้ แล้วก็มีลักแมน
พวกเครื่องเสียงก็จะเห็นตามที่ได้ลงไว้นะคะ มีแนทมียามาฮ่า หลักๆ
เนี่ยลักแมน
ค่ะตัวไหนคะลักแมน
ตัวนี้ลักแมน นะ
อ๋อ
ก็ชอบ
นี่เลยนะคะสนใจโทรมาหาเฮียได้เลยนะคะราคาคุยกันหลังไมค์ได้ค่ะ
หลังไมค์ครับเอาละครับ
คือถ้าใครอยากมาหน้าร้านก็มาได้เลยนะคะ
แล้วก็จะมีนัดตัวนี้มีนัด
MRZ ใช่ไหมคะเฮียเนี่ย
แล้วก็นี่มี JBL เนี่ย
MRZ
ตัวนี้ยังไม่ได้แกะ
ตัวนี้ คือสภาพเราอ่ะก็คือ บางตัวก็ยังไม่ได้แกะนะคะอันนี้ของอะไรนะคะ
JBL
JBL ตามที่ได้บอกไว้เลยนะคะ ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ คือถูกตาต้องใจตัวไหนก็โทรมาสอบถามเฮียได้ค่ะ 0897806126 ค่ะ
ก็มีนี่นะก็มีนะ เน็ตตัวนี้ตัวใหญ่นะเนี่ย ตัวใหญ่นะ372อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้ตัวเล็ก อันนี้325
ส่วนมากร้านเราก็จะเป็นแนทใช่ไหมคะเฮีย
จะเน้นแนทครับ
จะเน้นแนทเพราะว่าเสียงมันดีใช่ไหมคะหรือว่าไง
เสียงดีคนนิยม
ค่ะโอเคเสียงดีคนนิยมค่ะ ยังไงถ้าถูกใจตัวไหนโทรมาหาเฮียได้นะคะ แล้วทางร้านจะอัปเดตให้ลูกค้าดูอีกทีนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ